ดีค่ะทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทย-หุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทาง หุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 10 นะคะ เดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูด7นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 78 นะคะ หุ้นรัสเซียรูด7 เจาะ 78 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูด9นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 95 นะคะ หุ้นเยอรมันรูด9 เจาะ 95 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำนะคะวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้รูด5นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 57 นะคะ หุ้นอังกฤษรูด5 เจาะ 57 นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ